บ่ต้องไปซื้อเขาเปลืองตังขวดละร้อยสองร้อยเขาเฮ็ดเองบ่เสียจักสลึง <laughs> สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับมาเก็บสมุนไพรอยู่ข้างทางมีป่าหญ้าพร้อมเนี่ยขาวๆสวยบ่ล่ะ <laughs> ผู้ใดคันหัวยุกยุกยิกยิกมีเชื้อราบนหลังบนหนังศีรษะแล้วก็รังแคขาวให้ก็หิมะ <laughs> ฟังดีๆฟังดีๆ <laughs> ด้วยสูตรนี่ไอ้พวกแชมพงแชมพูพวกที่ม่งทิดเม่งนี่ยังขจัดรังแคดูแลทรงผมบ่ต้องไปคิดฮอดมันพี่น้อง <laughs> มาวัดกับอีสานมาเจ้ารถมื้อนี่เอามาสูตรมาวัดกับสูตรภูมิปัญญานี่มา <laughs> กับสมุนไพรนี่มาหาง่ายๆเฮ็ดง่ายๆหายได้อีหลีร้อยเปอร์เซ็นต์มื้อนี้อีสานมาเจ้าการันตีว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องนะไอ้พวกรังแคพวกเชื้อราบนหนังหัวเนี่ยฮะชุมเห็ดเทศครับนะพี่น้องรู้กันดีแล้วนะว่าสรรพคุณมันดีจังไดนะครับบ่ว่าสิลดหุ่นดีทอกท้าแก้กากแก้เกลื่อนได้เบิดนะครับสิเก็บเอาก่อนเบิ่งตามดีๆนะพี่น้องนะสูตรนี้หายได้อีหลีหายแบบขาดนะครับหายหายขาดนะครับไอ้พวกรังแคบนหัวพวกเชื้อราบนหัวนะครับหักเอาโลดนะครับได้มาแล้วเด้อมามาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำวิธีใส่กัน <laughs> เฮาสิเอาใบสดของต้นไอ้ชุมเห็ดเทศนะครับเอาใบสดๆเลยนะครับรูดเอาเลย <laughs> รูดเอาง่ายๆรูด <laughs> แล้วเฮาก็ยัดใส่ครกลงครกซื่อๆนะครับแล้วก็ตำเท่านั้นเองนะครับตำไปเรื่อยๆให้มันละเอียดนะครับตำนี่พี่น้องมันก็สิละเอียดจังซี่นะครับตำให้ละเอียดแบบนี้นะครับแล้วเฮาก็เติมน้ำเปล่าไปหน่อยนึงนะครับนี่ก็สิเป็นน้ำจังซี่นะครับนะเบิ่งเอานะครับเป็นน้ำเฮาก็สิเทใส่แก้วนะครับใส่แก้วเอาแต่น้ำนะครับเอาแต่น้ำนะครับเห็นบ่เอาแต่น้ำมันเฮาบ่เอากากบ่เอานั่นมันนะครับนี่แล้วเฮาไปหาขวดสเปรย์จังซี่นะพี่น้องเอาขวดอิหยังก็ได้นะใช้แบบสะดวกนี่คือเฮ็ดให้มีสเปรย์ขีดนะครับนี่นะแล้วเฮาก็ลิ้นใส่ขวดที่เป็นสเปรย์นะครับลิ้นใส่ไปนะครับก็สิได้นะได้นะนี่แค่นี้เขาก็พร้อมใส่แล้วนะพี่น้องเวลาเขาใส่เขาก็เอาอันนี้ขีดใส่หัวหม่องหม่องที่มันไอเป็นขี้กาก <laughs> คือ เป็นรังแคนะพี่น้องนะเป็นหรือว่าเป็นเชื้อราเขาก็ขีดพ่นให้มันโดนหนังหัวเท่านั้นเองสิขีดให้เบิ่งเด้อนะเป็นพ่นออกมาเป็นละอองจังซี่นะครับ <laughs> <laughs> ง่ายๆ สูตรนี่ถ้าพี่น้องเป็นรังแคเป็นเชื้อราบนหนังศีรษะอหย่างต่างๆนะครับยิ่งกว่าหิมะคือว่าน่ะนะถ้าบ่หายนะอีสานบ่เจ้าน้อมรับคำด่าเลยนะครับถ้าบ่หายอีสานบ่เจ้าน้อมรับเลยครับว่า ด่ามาได้เลยอ่ะนะ <laughs> อันนี้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยบ่ต้องไปซื้อเขาเปลืองตังขวดละร้อยสองร้อยเขาเฮ็ดเองบ่เสียจักสลึง <laughs> อันนี้บอกเลยได้เลยนะว่าพี่น้องว่าบ่มีผลกระทบอหย่างทั้งสิ้นกะหัวกะเขาบ่มี ผลข้างเคียงเพราะว่าแค่ใบไม้กับผสมน้ำซื่อๆอันนี้หายร้อยเปอร์เซ็นต์อีหลี ถ้าฉีดใส่หนังหัวแล้วล้างบ่บ่ต้องล้างก็ได้พี่น้องนะปล่อยไว้เลยก็ได้บ่เป็นหยังนะครับอันนี้ข้างผลข้างเคียงไม่มีไม่มี สิถามว่าจากมือหายวะติบ่เกินสามเทื่อดอกพี่น้องขอเพียงแต่พี่น้องเฮ็ดฉีดให้พ่นให้มันทั่วหนังหัวเท่านั้นเองนะครับง่ายๆเอง แน่นอนเลยนะครับ เฮ็ดบ่ยากบ่เปลืองตังหายร้อยเปอร์เซ็นต์ขอบคุณที่ซอยบอกซอยแชร์ซอยไล่ซอย สวัสดีครับ